วันออนั้นอ่อนี่นองเขามาเหลยตัวเขื่อนเก็บน้ำนคันะคือห้องเขื่อนขุนดันประชาการชนนคะครับเนาะโครงการอันเนื่องมาจากในหลวงราชาการที่เก่าพระราชดำดิอ่นานแนก็เกี่ยวข้องโดยจอมกาบสมัยสมเด็จพระนลเรศวรออกตึกทันั้นห้องอากาศกาบยามอายุทยาในคันะมันได้เอาตังหูโฮมาฝากตอนี่นองเขา ด่านขุนขุนด่านเป็นจือผู้อ่อนป้ายตัวเขตดินแดนประจำเมืองนาด่านในสมัยอยุธยาในตำแหน่งท่องถิ่นห้องว่าด่านขุนด่านเมืองนครน,นายกมีน้ำจือเก่าใจหานเป็นลูกของขุนพิจิตรไพศนลเป็นนายด่านแดโหนาหมู่บ้านทิศตะวันออกแฉวงเมืองนครน,นายกเมอบิดา อูเม,ม่ันได้ถึงการตายเย่าแหล่นายหานเลยเขาฮับหน้าที่สืบต่อจากอูมันโดยใลเป็นหับเอายศนั้าบรรดาศักวา่าขุนพิทักษ์ไัยไวันในปีศักลาช2130ในรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นไหนข่าวพญาแวกเจ้าเมืองขเมนส่งกองทัพมาตีเมืองปราจีนบุรีและเมืองด่านนครนายกเพื่อ กวาดตอนเอาก้นเอาตึงโคของตีด่านเจ้าก็มีขุนด่านหารผู้นายไรหู้แจ้งแห่ปองข่าวกติเมืองอยุธยาแหล่ไรรวบรวมกำลังจมตีตึกตนะทับพยาเรลาแวกวอำให้ป้นกว่าเลงง่ายแม้ถึงว่าถ่ายทั้งตัวเจ้าเก่าเดมิสซึกเอแต่ก็เฮดไทยกองทัพพยาเรลาแวกว อันมาตีเมืองขมเมรได้ฮับการเป้ก้านกาจนหอดถึงที่สุดเย่อิเลเลยส่งกำลังมาจอยเลือกองทำกองทัพขมเมรจึงในก้านเป้กว่าในคณะนะอันนี้เป็นจือ,อมีความดีตังดีเฮ็ดคุณตาพาอแล้วมาใส่จือเป็นจือเขื่อนน้ำในในครั่นอปิโนค่ะอันนี้ก่อเป็นการยกย่องนับถือ เมื่อเฮามาหลีก็ติไรหูจักปืนอีกหนึ่งในคะนาะอันนี้เป็นลองปืนนะด่านหน่นนำนอเขาอันนี้ก็เป็นตังหูน้นะครับเอามาฝากตอนก็อยู่เต็มไกเมืองกรอ,อามาหลีไรคะนะเจ้านเป็นตีเก็บน้ำาน้ำในเอากระใจกุญตาก้นเมืองเฮ็ไทยเฮ็ดซวนเฮ็ดน,ดนา,อ,าอันนี้ก็กับในสมัย คนอคํานําปัดเก่านะเฮ็ดไว้คุณตาให้คนเมืองบ่ได้อยู่นิม่มเซาง,ง่ายอันนี้ก็เป็นรองตังคู่ปืนนะรองในเมนน้ําน้ําอันมาตับไว้เฮ็ดเขื่อนคุณตาใจสอยอันน้ก็มาฝากตอนพี่นอ้อเขาในคันเนาะนั้นยินจมต่างเกุมสุขะ